ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก พฤษภาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ท่านผู้ชมเราไปชมกันเลยใบนี้ครับผม ธนพัฒน์ เบ่งปันแนวทางวิ่ง สอนอล่าง สิบหน่วยล่าง สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดศูนย์ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามเจ็ดศูนย์ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม คนชายแดนคนชายแดน แบ่งปันชุดสองตัวล่างด้วยแต้ม แบ่งปันคู่เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เก้าสาม เก้าเจ็ด สี่สอง หกสี่ แบ่งปันหกคู่ แบ่งปันหกคู่ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ป้าม่วน ป้าม่วน แบ่งปันแนวทางเก้าสามห้า สองสามหก สองสามสอง สามห้า สี่เก้า สามหก สามสอง แบ่งปันเจ็ดชุดให้พิจารณา เป็นแนวทาง เน้นศูนย์สอง เน้นศูนย์สอง ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านผู้ชม ใบนี้ครับ Mon เบ่งปันแนวทาง สิบล่าง แบ่งปันแนวทางสิบล่าง ก็แบ่งปัน สิบล่างชูน ก็แบ่งปันชูนสามสี่ท่านผู้ชม ชูนสามชูนสี่ ชูนสามชูนสี่ ชูนสองตัวให้พิจารณา ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแบ่งปันแนวทางคู่ล่าง อดีตที่แล้วผ่านหกศูนย์ศูนย์หก แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันศูนย์ห้า แปดเจ็ดการเจ็ดเจ็ด ท่านผู้ชม แบ่งปันศูนย์ห้ารองแปดเจ็ดการเจ็ดเจ็ด ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ สิบหน่วยบนแสงเดือน หนึ่งสามสี่ห้า หนึ่งสามสี่ห้า เบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา หนึ่งสามสี่ห้าท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันรวมคู่รวมคู่สองตัวบนนะท่าน สิบหน่วยสิบหน่วยจับคู่นะ หลักสิบหนึ่งสี่แปดหลักหน่วยหนึ่งสองสาม จับคู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสาม สี่หนึ่งสี่สองสี่สาม แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม แบ่งปันเก้าคู่ แบ่งปันเก้าคู่ให้พิจารณา อีกแล้วนะต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางธนพัฒน์ แบ่งปันอีกหนึ่งแนวทางวิ่ง วิ่งสิบหน่วยสิบหน่วยล่าง แบ่งปันห้าเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้า แบ่งปันสามตัว แบ่งปันสามตัวให้ พิจารณาท่านผู้ชม ในทันที่แล้วสี่หกแปดสรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมเด่นล่างท่านผู้ชม ก็แบ่งปันดับไปแล้วสุดที่หนึ่งที่สองที่สาม ดับหนึ่งตัวเดียวเนาะดับหนึ่ง ก็แบ่งปันเด่นที่ศูนย์กับเจ็ดกับแปดกับเก้าคู่เก้าศูนย์เก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด หกแปดหกเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดและก็เก้าเก้าเทพบันลือ เทพบันลือสูตรขั้นเทพเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ดับสิบ Mon เบ่งปัน ดับสี่ เบ่งปันดับสี่ ท่านผู้ชม เบ่งปันดับตัวเดียวสี่ดับสี่ตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้เบ่งปันท่านเด่นล่าง สองเจ็ดแปด สองเจ็ดแปด คู่ สองสาม สองแปดสามเจ็ดสามแปดเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดแปด ก็แบ่งปันรอนแปดชุด แบ่งปันรอนแปดชุดให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมนภัส D สี่สอง เบ่งปันทันเด่นล่าง หนึ่งสองห้าเจ็ด หนึ่งสองห้าเจ็ดนะ สี่ตัว แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง วิ่งห้ากับแปด ห้าเก้า ห้าเจ็ด เจ็ดเก้า แปดเก้า แปดเจ็ด แปดหก ห้าหกนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้เบ่งปันแนวทางสองตัวตรง ก็แบ่งปันหนึ่งหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งหกหกหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะท่านผู้ชม แบ่งปันเก้าชุดต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม สองตัวล่าง สองตัวล่าง ท่านก็แบ่งปันคู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งสองสามสองหกสองเจ็ด สามหนึ่งสามสามสามหกสามเจ็ดหกหนึ่งหกสามหกหกหกเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ชุดสามตัวให้พิจารณาท่านผู้ชม ท่านก็แบ่งปัน สองสี่ห้าสองสี่ห้า คู่สี่ห้าสี่สอง ห้าสอง สี่ห้าสี่สองห้าสอง ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางเด่นบนศูนย์หนึ่งสองหก ศูนย์หนึ่งสองหกนะนภัส D สี่สอง ก็ขอบคุณแนวทางนะที่ แบ่งปันอย่างเร็ว ต่อไปครับผมใบนี้นภัส โทษที ใบนี้ครับธนพัฒน์แบ่งปันแนวทางวิ่งร้อยสิบหน่วยแบบสามตัว หกเก้าหนึ่งหกเก้าหนึ่ง อดีตผ่านนะท่านผู้ชม เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันหกเก้าหนึ่ง ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม